เกาหลีฟีเวอร์
เพลงเกาหลีไหมคะ
ก็ฟังได้ค่ะ
ฟังได้
ฟังได้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ๋อ เพราะอะไรอะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน มันไม่ฟังมันฟังไม่รู้เรื่อง
การงานน้องชอบฟังเพลงเกาหลีอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้สิฟังแต่ภาษาอังกฤษอ่ะ
ว้าว อินเตอร์ แล้วน้องชอบฟังเพลงเกาหลีไหมคะ
เพลงเกาหลี
อ่ะฮะ
ก็ชอบ
ทำไมถึงชอบ
ก็ชอบ
ชอบฟังเพลงแนวเกาหลีไหมคะ
ไม่ครับ
มีเหตุผลที่เราไม่ชอบไหมคะ
ไม่ชอบเกาหลีครับ ชอบแบบไทยครับ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ น้องชอบแบบการแต่งตัวแบบแฟชั่นเกาหลีไหม
ชอบก็ได้
เพราะอะไร
ตามความคิดเห็น
เพราะอะไร
เพราะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเกาหลีเขาเป็นชาติที่ขายวัฒนธรรมเขาก็แสดงออกแบบเวลาดูละครนี้เขาก็โชว์เต็มที่แล้วเรื่องการแต่งกายกับอาหารก็เลยมันก็เลยมีอิทธิพลต่อประเทศไทย
อ๋อชอบการแต่งตัวสไตล์เกาหลีไหม
ชอบค่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
ไม่รู้สิมันน่ารักดีเกาหลี
น้องชอบแต่งตัวแบบเกาหลีไหมคะ
อะไรครับ
ชอบแต่งตัวแบบเกาหลีไหม
ก็ยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้ ก็แล้วน้องชอบแต่งตัวแบบเกาหลีไหมคะ
ไม่รู้ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
ฟังเพลงแนวเกาหลีไหม
ก็ฟังบ้างครับ
อ๋อแล้วความมีความคิดเห็นยังไงกับแนวเพลงเกาหลีบ้าง
หนึ่งเราฟังไม่รู้เรื่อง
อ่า
น่าจะทำให้แบบไม่เข้าใจความหมายของเนื้อเพลง
แล้วก็แบบชอบซีรีส์เกาหลีไหม
ไม่ชอบครับ
มีแนวคิดยังไงกับซีรีส์เกาหลีทำไมถึงไม่ชอบ
ก็คือไม่ค่อยชอบดูหนังแบบยังไงล่ะ มันไม่ค่อยมีสาระเลย
ก็ชอบดูซีรีส์เกาหลีไหมคะ
ซีรีส์เกาหลีชอบ
มีความเห็นยังไงกับซีรีส์เกาหลีมันสนุกไหม
ก็สนุกบางเรื่องเงี้ยบางเรื่องมันก็ประมาณว่ามันเกินความเป็นจริงไปอย่างเงี้ยมันนิยาย
อ่านสคริปต์มา
น้องชอบซีรีส์เกาหลีไหม
ก็ชอบบางเรื่อง
อ๋อยกตัวอย่างให้พี่ดูหน่อยว่าเรื่องอะไรบ้างที่เราโคตรชอบเลยมีฟูเฮาส์เจ้าหญิงวุ่นวายเจ้าชายเย็นชา
ชอบอันนี้ก็ชอบ
F4
อันนี้ก็ชอบ
สรุปแล้วคือชอบ โอเค จบค่ะ ชอบ
น้องอะชอบซีรีส์เกาหลีไหมเพราะอะไรเรื่องอะไรบ้าง
ก็ลิขิตรักและลายใจ
เพราะอะไร
ฮะ
เพราะอะไร
ก็มันชอบนางเอกด้วย
นางเอกสวย
ก็น่ารักอยู่
ใช่น้องรู้จักดาราเกาหลีอะไรอย่างนี้ไหม น้อง cover เป็นวงของอะไรคะ
ของวงโตมาชิงกิค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมน้องถึงชอบ cover คะ
อ๋อ เพราะว่าเป็นศิลปินในดวงใจอยู่แล้วค่ะ
Two three. Are you like Korea girl?
Yes.
<laughs> Are you like Korea music?
Yes.
<laughs> Why? Why?
I don't know.
รู้จักเกาหลีไหม
รู้จัก
ลาลา